For me, boy. Yeah. 1730, I'm like, hey, what's up, hello? Since your pretty ass, soon as you came in.
สวัสดีครับผมพบกับผมเซลบอมเซลน้องใหม่ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะครับผมกับ Toyota Vios ปี 2015 ครับผม เป็นรุ่น E Series ครับ ตาสวยๆใสๆกันเลยครับ โคมไฟไม่เหลืองนะครับผมกลับมาพร้อมกับสีขาว ที่ใครหลายๆคนถามหาครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันครับผม เบาะปรับง่ายนะครับผมไม่น่าเชื่อครับผมเป็นรถมือสองจริงหรือเปล่าครับเนี่ย ชุดหน้าให้มาเป็นทูโทนนะครับเป็นสีเทากับสีดำนะครับผม เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยครับผมว่าเป็นยังไง ครับผมเลขไมล์รถอยู่ที่ 9,896 ครับผมโอ้โห รถมือสองขับน้อยขนาดนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ไหนลองปรับแอร์กันหน่อยดีกว่า เย็นช่ำๆเลยครับผม มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสะดวกมาดูรถมาดูได้ที่เต็นท์เลยนะครับผม เรามีทีมงานเซลล์พร้อมให้บริการครับผม เรามาดูเบาะหลังกันหน่อยดีกว่าครับ กว้างครับผมกว้างเลยกว้างใช้ได้เลยครับผม เบาะให้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานครับผม รถมือสองอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูหลังรถกันหน่อยนะครับว่าเรามีอะไรแถมให้เพิ่ม ช่องเก็บของนะครับผมกว้างใช้ได้เลยครับผมใส่พวกของเครื่องใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ข้างหลังเราแถมให้เป็นยางสำรองอีกนะครับผมโหคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้เราเหลือไปชม ห้องเครื่องครับ ไป เปิดง่ายลื่นมือครับผม สวยๆใสๆเลยครับ ใหม่ๆเลยครับผม เครื่องไม่ได้ผ่านการแต่งมานะครับมาชมได้ครับมาชมได้ที่เต็นท์ครับลูกค้าคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับผมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม เงินสดอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นครับผม หรือลูกค้าสะดวกนะครับ เรามีฟรีดาวน์ครับผม 0% 12 เดือนผ่อนอยู่ที่ 4,318 บาทเท่านั้นครับผมโอ้โหมีคุ้มกว่านี้อีกนะครับผม ฟรีประกันเครื่องเกียร์กันไปเลยครับผมอิ่มๆจุกๆกันไปเลยครับหากสนใจรายละเอียดนะครับผมทักมาได้ที่แฟนเพจบูคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมหรือลูกค้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมกับเซลล์โดยตรงนะครับนี่เซลล์จะทิ้งไลน์กับ Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ